พอดีลูกค้าได้นำแบตเตอรี่ แอล เอ็น สี่ ลูกนี้มาเปลี่ยนนะครับ ก็ได้ติดตั้งไปกับรถเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ใช้ได้ประมาณ สาม วันนะครับ แบตมีปัญหานะครับ ตัวนี้เป็นแบต แอล เอ็น สี่ ขนาด แปดสิบ แอมป์ เป็นจำพวก เอ จี เอ็ม นะครับ เป็นแบบ เอ่อ แบตเตอรี่แห้งนะครับ ที่แบบว่าไม่สามารถที่จะแกะดูน้ำกลั่นได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะมาวัดค่า ซี ซี เอ ให้ชมกันนะครับ ว่าทำไมมันถึงเก็บประจุไฟไม่อยู่นะครับ ก็มีค่าโอห์มอยู่ที่ เก้าจุดหก โอห์มนะครับ ยืนโวลต์อยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์ โวลต์นะครับ โวลต์ได้ดีอยู่ ซี ซี เอ นะครับ ก็อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก แอมป์นะครับ หรือว่า สามร้อยยี่สิบหก ซี ซี เอ นั่นเองนะครับ คือมันตั้งแต่ที่ผมฟื้นฟูตั้งแต่เบื้องต้น ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งนะครับ ก่อนที่เอาไปติดตั้งกับรถคุณลูกค้าน่ะ ผมวัดค่า ซี ซี เอ ได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย นะครับ แต่ว่าก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าลูกค้าเอาไปใช้งานวิ่งไปกับกรุงเทพนะครับ เห็นแจ้งมาแบบนี้นะครับ ก็แบตมีปัญหานะครับ สตาร์ทไม่ติด ก็เลยจะใช้เครื่องฟ็อกเซอร์ขนาด เอ่อ เป็นฟ็อกเซอร์ขนาด สิบ แอมป์นะครับ ก็จะทำการชาร์จและฟื้นฟูดูว่าจะทำได้ไหม อันนี้ลูกนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแกะดูน้ำกลั่นได้นะครับ ตอนแรกเราก็จะใช้เป็นโหมด เอ่อ เอ จี เอ็ม นะครับ ชาร์จเป็นโหมด เอ จี เอ็ม ก่อน คือแบตพวกนี้เป็นแบตค่ายของ เอ จี เอ็ม นะครับ ก็ชาร์จมาได้สักพักหนึ่งนะครับ เครื่องก็บอกว่า full นะครับ คือเป็นแบตเตอรี่ไฟเต็มนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะชาร์จต่อได้นะครับ เครื่องตัดไปแล้วนะครับ ชาร์จมาได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนี่แหละ ก็จะมาวัดค่า ซี ซี เอ ให้ชมนะครับ วัดค่า ซี ซี เอ ให้ชมก็คือ สิบสามจุดสาม โวลต์นะครับ แอมป์ที่ได้มาก็อยู่ที่ สามร้อยสามสิบสอง แอมป์นะครับ มัน มันน้อยเกินไปนะครับผม ถ้าเอาไปใช้งานก็แป๊บเดียวไฟมันก็หมดนะครับ คือเครื่อง เอ่อ ตัวเครื่องชาร์จผมเนี่ย มันได้ตัดไปแล้วนะครับ เครื่องฟ็อกเซอร์ ก็จะทำการใช้เป็นโหมด repair ต่อนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมลูกนี้ รู้สึกว่าแบตน่าจะมีปัญหานะครับ แบตน่าจะเสีย ผมสันนิษฐานนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัว ก็ใช้เป็นโหมด repair ต่อนะครับ ประมาณ เอ่อ repair ไปอีกประมาณสัก สิบหก ชั่วโมงนะครับ หรือประมาณ หนึ่ง หรือ สอง วันนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ดีเนี่ยเขาก็จะเก็บประจุไฟนะครับ แต่ว่าถ้าแบตเตอรี่ที่ไม่ผ่านเนี่ยก็คือเสียคือเสียเลยนะครับ แล้วจะมา repair กันไปต่อยาวๆเลยนะครับ อันนี้คือหลังจากที่เราใช้โหมด repair มาได้ประมาณ สิบหก ชั่วโมงนะครับ หรือมากกว่า หนึ่ง หรือ สอง วันนะครับ ผมก็จะมาปลด แล้วก็มาตรวจเช็คดูนะครับ ว่ามันผ่านไหมลูกนี้นะครับ ได้ค่า ซี ซี เอ เพิ่มไหมนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแกะเติมน้ำกลั่นได้นะครับ มันซีลมาหมดเลยนะครับ ก็ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ เก้าจุดหนึ่ง โอห์มนะครับ เออ เก้าจุดเจ็ด โอห์มนะครับ มันยังไม่เพิ่มเลยนะครับเนี่ยครับ มันยังใกล้เคียงกับค่าเดิมอยู่เลยนะครับ สิบสามจุดสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็หน้าสุดท้ายนะครับ มาชมหน้า ซี ซี เอ กัน หน้านี้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นว่า bad นะครับ ซี ซี เอ อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นะครับ ซี ซี เอ มันน้อยนะครับ ได้น้อยลูกนี้นะครับ คือเป็นแบตเตอรี่น่าจะเกิดอาการเสียแล้วนะครับ ไม่ทำต่อแล้วนะครับ ดูด้านข้างก็ยังไม่บวมมากนะครับผม แต่ว่าอยู่ตรงด้านในแผ่นธาตุเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับ ไม่เซลล์ใดก็เซลล์หนึ่งนะครับ เป็นแบตตระกูล เอ จี เอ็ม นะครับ คือเป็นขนาด แปดสิบ แอมป์นะครับ ลูกนี้ก็หยุดการฟื้นฟูไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าค่า ซี ซี เอ ไม่เพิ่มนะครับ ผมจะไม่ทำต่อนะครับ คลิปนี้ก็มีข้อมูลมานำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์และกดติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขออนุญาตสวัสดีครับผม